สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง เอ็ม อาร์ หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับนะ วันนี้เราอยู่กับ Force Gun นะครับผม patch ใหม่นะ เป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย Force Gun เนี่ย basic status ครับผมอ่า strength เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ซึ่ง strength เนี่ยเราจะได้เลือดเนาะอ่าที่ใช้นะ เราจะได้เลือดครับ Damage Reduction หรือก็คือค่าป้องกันที่ทำให้เราถึกขึ้นนะครับอ่าการล้มนะครับ แล้วก็ปฏิเสธเจาะเกราะนะ แล้วก็ Dex นี่อยู่ที่ สองร้อย ครับผม ส่วนถ้าใครถือคิสตันเนี่ยรู้สึกว่าคิสตันเองก็จะใช้ประมาณ สองร้อย เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่ว่าเหมือนว่าจะถือได้ทั้งคู่เลย จะถือได้ทั้งคิสตันแล้วก็ทั้งโอบเลยนะครับ เพราะว่า status มันพอดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมาฮะ อ่า Dex เนี่ยที่ใช้เลยนะจะมีกันล้มครับผมกับการล็อกขา แล้วก็มี defense rate ครับผมหรือก็คือถ้าเรามีมากๆเนี่ยจะทำให้เราติดบล็อก อ่า จะทำให้มอนเนี่ยตีเราบล็อกบ่อยนะครับ แล้วก็ evasion ครับผม ถ้าเรามีมากๆเนี่ยจะทำให้เราอ่าติดมิดบ่อย ก็คือมอนจะตีเรามิดบ่อยนะครับ แล้วก็ attack rate ครับผม ก็จะเป็นค่าความแม่นยำเนาะซึ่งจริงๆแล้วฟอสกันก็มีเยอะนะ แต่นี่ก็ได้เพิ่มมาก็โอเคอยู่นะครับ อ่า แล้วก็ที่เหลือครับผม เราจะเท INT หมดเลย ซึ่ง INT เนี่ยหลักๆเลยที่เราจะได้ก็คือ Magic Attack ครับ เพราะว่าเราเป็นสายเวทนะฮะ ฟอสกันนี่เป็นสายเวทนะ เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องการค่า Magic Attack นะครับผมในการทำ damage แล้วก็อ่าป้องกัน Critical Rate ครับผม ก็คืออีกฝั่งมันจะตีคริไม่ค่อยติดเราอะนะครับ แล้วก็ป้องกัน Critical Damage ครับ การ skill amp นะ การการเด็นแล้วก็การ stun อ่า นี่คือ Basic Status ของ FG นะครับ เป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้นะครับ เอ่อ skill เนี่ย skill เนี่ย เดี๋ยวใน part ของ skill โจมตีเนี่ย เดี๋ยวจะมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับ แอดนัดจานเบสไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะให้จานเบสมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับฟอร์สการ patch ใหม่ วันนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจกับ skill ที่เขาปรับมาก่อนนะฮะ อ่า ถ้าเป็นฝั่ง skill โจมตีเนี่ยแอดอ่ายกตัวอย่าง skill น่าใช้ skill เดียวแล้วกันนะครับ ก็คือ l e v y Fox นะครับ อันนี้เนี่ยมันบอกว่า Magic Amp ครับ ยี่สิบ เปอร์นะ แล้วก็ Attack ห้าร้อย นะ ไม่แรงนะครับ อ่า แต่มี root แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ ห้า วิ root ก็คือทำให้อีกฝั่ง phase dash ไม่ได้นะ ถ้าติด อ่าทำได้แค่เดินนะครับ อ่า cooldown สามนาทีครับผมไล่สองวิ คืออันเนี้ยเอา เอาคืออันเนี้ยเอาไว้ยิงช่วยเพื่อนได้นะครับ area สองนะ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบโดนหมู่นิดนึงนะครับผม ประมาณนั้น อ่ะ sub skill ครับผม skill แรกที่เขาปรับมาเนี่ยจะเป็น อ่า Incept ครับผม Incept เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยมันจะอยู่ครึ่งชั่วโมง อ่า แต่ตอนนี้เนี่ยมันปรับมาเป็นหนึ่งชั่วโมงครับผม เดี๋ยวมี อ่าแอดจะ buff ให้ดูนะ ตอนนี้คือไม่มี buff Incept อยู่นะครับ พอกดปุ๊บนะฮะ มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ status อะไรเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือได้ crit damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ปฏิเสธเจาะเกราะยี่สิบห้า ได้เยอะนะ เราไปดูที่ทัศนีอัปเกรดครับผมของ Incept Incept เนี่ยมี Overlord อยู่ที่ สี่สิบ นะครับ สูงขั้นสูงสุดเนาะ ส่วนขั้นแรกจะเป็นขั้น ยี่สิบ นะครับ ขั้น ยี่สิบ เนี่ยได้ พี วี อี ครับผม หรือว่าใช้กับ monster Critical Damage บวกหนึ่งเปอร์นะ แล้วก็เลเวล สี่สิบ ครับผม พี วี อี เหมือนกัน หรือใช้กับมอนนะ ปฏิเสธเจาะเกราะเพิ่มอีกสาม นะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเอาไปยิงมอนน่ะ เออ เราจะแรงขึ้น อ่า แล้วก็มอนจะตีเราเบาลงด้วย ก็โอเคนะ แถมอีกอย่างหนึ่งเป็น buff หมู่ที่อยู่ได้นานมากๆนะครับ อ่ะ ต่อไปครับผม Arc of Desperado นะครับผม ไออันเนี้ยเป็น buff damage ของ FG ซึ่งเมื่อก่อนครับ กดใช้ปุ๊บ มันจะติด root อ่ะ ตัวเราเนี่ยจะติด root ก็คือเรา phase dash ไม่ได้นะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขา root ออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากดใช้ก็คือคุณจะไม่ติด root แล้วนะ เราได้อะไรบ้างเรามาดูกัน อ่ะ Attack Rate ครับผมบวก สี่ร้อย Attack Rate ก็คือค่าแม่นยำนะ ถ้าเรามีมากๆเนี่ยเราจะตีไม่เราจะตีไม่ค่อยบล็อกเลยนะฮะ Defense Rate ของเราหายไป สี่ร้อย นะครับ ก็คือ อ่า Defense Rate ก็เหมือนกับที่บอกตะกี้นะครับ ก็คือค่าบล็อกนั่นแหละ อ่า Critical Damage ครับผมบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ Evasion เนี่ยหายไป หนึ่งพัน นะครับ Accuracy เพิ่ม สองพัน นะครับ Accuracy เนี่ยก็คือค่าความแม่นยำครับ ถ้าเรามีมากๆเนี่ย เราจะตีไม่ค่อยมิดนะ Penetration ครับ หรือเจาะเกราะเนี่ยเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ Cooldown เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ วินะ ระยะเวลาเนี่ย ยี่สิบเจ็ด วินาที อันนี้เนี่ย อ่ะแต่ก่อนมันเป็น buff damage เดียวของ FG เลยนะฮะ ซึ่งก็โอเคแหละ อ่า อาจจะแบบไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะฮะ ในสำหรับ buff damage หลายๆ buff damage ที่เราดูกันมานะฮะ แต่ว่าทีนี้ก่อนที่เราจะว่าอย่างนั้นนะครับ เรามาดูทัศนียเกตก่อนครับผม จะไปตามที่ Overlord Level หนึ่งร้อย ครับ ขั้นแรกเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เนาะ เราจะได้ พี วี อี หรือใช้กับ monster นะ Critical Damage บวกแปดเปอร์ครับ แล้วก็เจาะเกราะอีก สิบห้า อ่ะ แค่ ห้าสิบ เลเวลแรกครับผม แปดเปอร์กับ สิบห้า ถือว่าเยอะมากนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ถือว่าเยอะมาก หลังจากที่คุณเลเวลร้อยครับผม อ่า หลังจากที่คุณเลเวลร้อยนะ คุณจะได้เจาะเกราะครับ อีก สิบ หน่วยนะ แล้วก็ยกเลิกค่าปฏิเสธ Critical Damage ครับ บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เจาะเกราะ สิบ หน่วยที่พูดถึงเนี่ย ก็คือมันเจาะเกราะติดตัวเลยนะ เท่ากับว่าใช้กับคนได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะ แสดงว่า skill นี้เนี่ย ตอน Overlord Level หนึ่งร้อยเนี่ย แอดว่าแรงอยู่นะ แรงอยู่เลยแหละนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ต่อไปแล้วกัน อันนี้นะครับ มันเป็นเมื่อก่อนเนี่ยครับ อ่า เราเรียกง่ายๆแล้วกัน มันคือ buff หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คือ อ่า buff buff เหมือน buff buff ที่เหมือนกันกับ buff สิบแปด นะครับ ของ จี แอล เนาะ ซึ่ง buff นี้เนี่ย มันบอกว่า absolute damage ครับผม บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือ ไม่ว่าอีกฝั่งเนี่ย จะตีเรา damage เท่าไหร่ครับ อ่า ต่อให้ตีมาแสนหนึ่งตีมาล้านหนึ่งครับ จะเหลือร้อยแปดสิบ นะ แล้วก็ อ่า ข้อเสียก็คือถ้า อีกฝั่งตีมาหนึ่งนะครับ มันจะกลายเป็นร้อยแปดสิบเหมือนกัน อันนี้ระวังด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า เราจะได้ค่าหลบเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งก็คือ จริงๆแล้วอ่ะกว่าเราจะโดนสักหนึ่งครั้งเนี่ย บางทีอาจจะตีไม่โดนเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าโดนขึ้นมาเนี่ย อ่า ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่า เอฟ จี เนี่ยเลือดไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับคนของไม่ได้สูงมากก็เลือดไม่ได้เยอะมากเหมือนกันนะฮะ อันนี้ต้องระวังด้วย เปิดเปิดไปอาจจะตายเองได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คืออยู่นะ อ่า ส่วนใหญ่คืออยู่นะ มันจะมีบางช็อตแบบ โดน โดน โดนถี่จริงก็มีนะครับ ประมาณนี้ อ่า ส่วนทันซีเรียสเกตครับผม จะไปตันที่ Overlord level หนึ่งร้อยครับ เราจะได้ heal มาสองร้อยนะ ก็คือกดปุ๊บ heal เลือดสองร้อยประมาณนี้นะครับ ก็นะ ปกติเนี่ยมันก็เป็น buff ที่ ดีอยู่แล้ว แล้วก็เป็น buff ป้องกันตัวหนึ่งเดียวของ เอฟ จี ใน patch เก่าเลยก็ว่าได้นะฮะ อ่า แต่จริงๆอ่ะ ถ้าถามส่วนตัวนะ แอดก็อยากให้มัน buff สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย buff มากกว่านี้หน่อยนะฮะ แต่อันนี้ก็โอเคนะ ได้ฮิวมาสองร้อยก็โอเคนะ อ่ะ ต่อไปครับผม Lock On ครับ Lock On เนี่ย patch ก่อนนะครับ อ่า Lock On ใน patch ก่อนมันจะมีแค่ลด def สามสิบครับผม แล้วก็ resist skill amp สิบเปอร์นะครับ แต่ตอนนี้มันปรับมาเป็นลด def อ่าสามสิบนะครับ แล้วก็ defense rate หายไปเก้าสิบด้วย แล้วก็ลด skill amp เนี่ย อ่า ค่ากัน skill amp เนี่ย ลดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ได้ อ่า ประมาณ หกสิบสี่ วินะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ได้ ยี่สิบห้า วินะครับ cooldown เนี่ยลดลงนะ จาก สาม นาที ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วิ ก็คือประมาณสัก สอง นาที ห้าสิบ วิ อ่า ประมาณนั้น ไล่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นสาบใส่หัวบอสนั่นแหละ อ่า ซึ่ง แน่นอนว่ามีทัศนีอัปเกรดครับผม เรามาดูอัปเกรดกันก่อนหน่อยเราจะพูดนะ อ่า เริ่มที่ Overlord Level ยี่สิบสาม ครับ ตัน เก้าสิบ เนาะ ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ defense ลด ยี่สิบ ครับผม defense rate ลดอีก ยี่สิบ ครับ ปฏิเสธเจาะเกราะหายไปอีก หกสิบ ครับ แล้วก็ resist skill amp ครับ หายไปอีก สอง เปอร์ นะ ซึ่งถ้าคุณมี Overlord Level เก้าสิบ บอกเลยว่าดีนะ เพราะว่าปฏิเสธเจาะเกราะหายไปด้วย แล้วก็ซึ่ง buff เนี้ยถึงจะเป็น อ่า ซึ่ง debuff เนี้ยถึงจะเป็น debuff ที่แบบ อ่า โดน nerf มานะ ในความรู้สึกส่วนตัวเรื่องระยะเวลาเนี่ย แต่มัน ยี่สิบห้า วิไง มันยังใช้ได้นานนะ มันก็ยังดีกว่าพวก อ่า ที่อยู่ สิบ วิ ณ patch ปัจจุบันนี้นะครับผม อันนี้ถือว่ายังใช้ได้ดีอยู่มาก นะฮะ แล้วก็พอเรามี Overlord เนี่ยทำให้ buff นี้แรงจริงๆนะ แล้วมันอยู่นานด้วย อ่ะ ต่อไปครับผม อันนี้เป็น skill ใหม่ นะ Tactical Armor ครับผม อันนี้เป็น skill ป้องกันตัว skill ใหม่ครับผม มันบอกว่า เอช พี Absolute Limit Up เนี่ยบวกหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือส่วนขยายดูดเลือดนะครับ บวกหนึ่งร้อยนะ ใครใส่หูแวมอยู่นะ อ่า เอช พี Steal per hit คือค่าเดียวกันนะครับผม อ่า เอช พี Absorb บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ก็คือดูดเลือดใหญ่นะ ใครถือ rune ดูดเลือดอยู่ อันนั่นแหละ ค่าเดียวกันเหมือนกันนะครับ อ่า เอช พี บวก เจ็ดพันห้าร้อย ครับผม แสดงว่าถ้าเรากดไปเนี่ย อ่า ถ้าเรากดไปเนี่ย max เลือดของเราจะเพิ่ม เจ็ดพันห้าร้อย ถูกไหม เราลองกดดูนะ ปึ๊บ นะครับ อ่า ตามคาดนะครับ max เลือดของเราจะเพิ่ม เจ็ดพันห้าร้อย อ่า ก็ตอนนี้ของแอดก็เลยกลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย เนาะ อ่า ซึ่งทีนี้ ยังไม่จบครับผม ปฏิเสธจอกอของเราบวกอีกหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ resist critical damage บวกอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี วี อี ครับผม หรือใช้กับ monster นะ Defense บวกห้าร้อยครับ Damage Reduction บวกหนึ่งร้อย ปฏิเสธจอกอบวกอีกสองร้อยนะ แล้วก็ Normal Damage Decrease ครับผม หรือกันเลขเหลืองนะ กัน damage เลขเหลืองอ่ะ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าเป็น buff ที่โคตรถึกนะ เราอ่านแค่นี้เราเรารู้เลยว่าถึกมากนะครับ แล้วดูดเลือดแรงด้วยนะ แถมได้เลือดอีก เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ กว่า buff นี้จะหายไปอ่ะ คือถ้าเราไม่ได้บางจริงๆนะ แอดว่านะ มันตี เจ็ดพันห้าร้อย นี้ไม่หมดนะ พวกบอสอ่ะ อ่ะ บางทีคนเองก็อาจจะตี เจ็ดพันห้าร้อย นี้ไม่หมดด้วยนะครับผม แล้วก็ cooldown ครับผม สาม นาทีนะ ใช้ได้ สิบสอง วินะ เอ้ย ก็โอเคนะ อันนี้เนี่ยน่าจะมี น่าจะมี effector ไหม หรืออาจจะไม่มีนะ เพราะว่าของฟอสกันเนี่ยมันมี skill ใหม่ สาม skill เนาะ อ่า อันนี้ไม่ อ่า อันนี้ไม่ชัวร์กับ effector ใหม่ของฟอสกันนะ อ่า แต่ว่า buff นี้เป็น buff ที่ดีมากครับผม Transcendent Gate ของ skill ใหม่เอสว่าไม่น่ามีนะ อ่า ไม่มีครับผม แต่จะมีอยู่อันนึงอ่ะ แอดเห็นแล้วนะครับ ของ skill ใหม่เหมือนกัน อ่ะ ต่อไปครับผม Overfly นะ Overfly เป็น skill damage ใหม่ของ เอฟ จี นะครับผม เรามาดูความสามารถ Critical Damage บวก ห้าสิบ เปอร์ครับ Critical Rate บวก สี่เปอร์เซ็นต์ Max Critical Rate บวกอีก สี่ เปอร์นะ Evasion หายไป ห้าร้อยห้าสิบ ครับ เจาะเกราะบวก ห้าสิบ นะ แล้วก็ Resist Critical Damage ครับ หายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปฏิเสธ Resist Critical Rate ครับ บวก สี่ เปอร์นะ พี วี อี ครับผม หรือใช้กับ Monster นะ Critical Damage เราได้อีก ห้าสิบห้า นะ แล้วก็เจาะเกราะได้อีก สามสิบห้า skill นี้เนี่ย พูดตรงๆนะ อ่า แอดมองว่ามันกับไอ้ skill Arc of Desperado เนี่ย มัน damage มันน่าจะน้อยกว่านะครับ อ่า อันเนี้ยน่าจะเบากว่า แต่อันเนี้ยจะทำให้ cri ถี่ขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคือคุณจะเปิดสอง skill นี้คู่กันถูกไหม ซึ่ง skill เนี้ยต้องการ cri ครับผม เพราะว่ามันมี critical damage หกสิบ เปอร์ ถ้าตัว เอฟ จี ไม่ cri เนี่ย อันเนี้ยจะทำงานไม่ได้เต็มประสิทธิภาพครับผม ซึ่งอันเนี้ยจะมาเสริมทำให้แบบ max rate แล้วก็ cri rate เราเพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แบบฟรีๆเลยครับ ไม่ต้องวนสูตรฟาท่านนะ มันก็จะทำให้แบบอ่าเรายิงแรงขึ้นนะ cooldown สามนาทีอยู่ได้สิบห้าวิครับผม อ่าซึ่งถ้าใครของยังไม่เยอะเนี่ยเปิด Overfire ไปด้วยน่าจะโหดอยู่แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีบีบอัด damage หนึ่งร้อยแปดสิบนะอ่าเราไม่ต้องกลัวเรื่องโดน damage หนักมากอยู่แล้วนะครับ อ่ะต่อไปครับผม skill ใหม่อีกหนึ่ง skill นะ อ่า Barrier นะครับอ่า skill นี้เนี่ยมันเป็น Absolute Damage สามพันหกร้อย ก็คือเลือดเขียวนะใครอ่าใครจำได้มันคือเลือดเขียวนะครับผมแล้วก็ Resist Skill Amp ครับผม บวก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ พี วี อี หรือคือใช้กับ monster ครับปฏิเสธเจาะเกราะบวก หนึ่งพัน นะสูงมากนะครับบวก หนึ่งพัน เลยนะ อ่าถ้าใครจำได้นะครับผม skill ของชิลครับ Reflect Shield ครับผม มีปฏิเสธเจาะเกราะ หนึ่งพัน ครับ นะ คือ คือมันมีแค่นั้นแหละนะ ตีไม่เข้านะ ตีไม่เข้านะครับมอนเนี่ยตีแบบหนึ่งเลยนะมันอาจจะมีมอนบางตัวครับผมที่มันอาจจะตีทะลุมาบ้างนะแต่ว่าบอกเลยว่า หนึ่งพัน เนี่ยก็แทบจะตีไม่เข้าแล้วนะครับ แล้ว อ่า cooldown เก้าสิบวิครับผมก็คือหนึ่งนาทีครึ่งนะน้อยนะ ระยะเวลาเนี่ยอยู่ได้สิบสองวิครับแสดงว่าเป็น buff damage อ่าไม่ใช่ buff damage ต้องบอกว่าเป็น buff ป้องกันตัวใหม่ที่ได้ใช้บ่อยมาก อ่าซึ่ง ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณจะมี buff ป้องกันตัวสาม skill ครับผมอ่านี่คือสิ่งที่ buff มาสำหรับ เอฟ จี ซึ่ง เอฟ จี เราไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่อง damage อยู่แล้วครับน่าจะเป็นรองแค่วิสาตัวเดียวแหละนะนอกนั้นคือแรงกว่าทั้งหมดเลยนะครับผมอาจจะแบบอ่าวิสาเนี่ยเราน่าจะยกขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของตัว damage เนาะส่วนถ้าเป็นอันดับสองก็น่าจะยกให้เป็น จี แอล กับ เอฟ จี นะน่าจะไม่มีใครสู้ได้แล้วนะครับอ่า จี แอล เอฟ จี Blade อย่างเงี้ยนะสาม สามตัวนี้คือไล่ๆกันมานะซึ่งเมื่อ damage ไม่ต้องห่วงเนี่ยแต่ อึดขึ้นนะครับบอกเลยว่าสุดยอดนะซึ่งอย่าลืมว่าถ้าเลือดเขียวแตกนะครับผมจะมีอันนี้อ่าแล้วคือแบบบางทีเราวนแค่สอง skill นี้เราอาจจะไม่ต้องใช้ Absolute Damage ก็ได้นะครับถ้าเราไม่จำเป็นจริงๆอ่าอีกอย่างหนึ่งเราเป็นตัว damage แนวหลังนะครับเวลาลงดันปาร์ตี้กับเพื่อนเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยโดน damage มากแต่ถ้าลงดันคนเดียวนะครับก็ อ่าอันนั้นก็ต้องพึ่งของใส่บ้างนะครับอาจจะแบบว่าไม่ใช่ว่าแบบ ของเปล่าๆไปก็ลงได้อะไรอย่างนี้นะครับอ่าต่อไปเรามาดูอัปเกรดกันก่อนนะครับผมอ่านี่เป็น skill ใหม่อันเดียวที่มีอัปเกรดเลยนะ อ่ามันบอกว่าไปตันที่ Overload Level หนึ่งร้อยครับเริ่มที่สามสิบสาม นะ Absolute Damage เนี่ยเพิ่มสี่ร้อยครับผมแล้วก็ Resist Skill Amp ครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี วี ครับผมหรือก็คือใช้กับ monster เปอร์เซ็นต์เจาะเกราะบวกอีกหนึ่งร้อยนะครับ เท่ากับว่า อ่า Absolute Damage เนี่ยหรือคือหรือเลือดเขียวเนี่ยคือ สี่พัน เลยนะ อ่าแล้วปฏิเสธเจาะเกราะเนี่ยคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เลยนะในตอน over ในช่วงที่ Overload Level หนึ่งร้อยนะครับ ถือว่าเยอะนะ เยอะมากด้วยนะครับ อ่า แล้วอันนี้ไม่แน่ใจว่ามี effector หรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันมี สาม อันนะครับผม คือ effector ของสายป้องกันเนี่ยไม่รู้จะอยู่อันนี้หรือจะอยู่อันนี้นะครับ แต่ถ้าอยากให้เชียร์นะ อยากอยากแอดอยากเชียร์ให้อยู่อันนี้นะ แบบว่า อ่าลด cooldown ลงหรือเพิ่มหรือเพิ่มระยะเวลาการคงอยู่ของ skill อ่ะให้นานขึ้นอ่ะ บอกเลยว่า perfect นะฮะ อ่า ส่วนอันนี้น่าจะมี effector อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็น buff damage ใหม่เนาะ อ่า แต่ว่ามันมี Transcendent Upgrade ใช่ไหมล่ะ เออ อันนี้มันมันมี Transcendent Upgrade ซึ่งอันนี้โดยหลักทั่วไปคือ Effector อ่ะมันจะไปอยู่กับพวก skill ที่ไม่มี Transcendent Upgrade ครับผม อันนี้พูด อ่า อันนี้พูดถึง Effector อันใหม่ที่จะเข้ามานะ ก็น่าจะเป็นสอง skill นี้เนาะ อันนี้เราล้วนๆเลยนะ อ่ะ ต่อไปครับผม อัปเกรด skill เนี่ย common ครับผม common นะ เดี๋ยวไว้ให้จานเบสพูดนะครับ อันนี้ อ่ะจริงๆไอ้จริงๆก็ก๊อปจานเบสมาแหละนะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างแล้วกันนะครับผม เลือดครับผม อ่า Force Control นะ Rolling Force ครับผม Damage Absorb นะครับ Six Sense แล้วก็ Eye of Mind ครับผม อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ อ่า Passive ติดตัวครับ Target Focus เนี่ย เราจะได้ Attack Rate ครับผม สองร้อย นะ Critical Damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Accuracy บวก ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ Transcendent Upgrade ครับผม มันไปตามที่ Overlord Level สามสิบ ครับ เราจะได้ Attack Rate บวก ยี่สิบ นะ ไม่สนใจค่าหลบบวกอีก แปดสิบ ครับผม แล้วก็ Critical Damage ครับบวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ใช้กับมอนนะ เอ้ยโอเคนะ Level Overlord แค่ สามสิบ เอง แต่เราได้ Crit Damage เพิ่มขึ้นมาอีก สอง เปอร์ เออ ไม่แย่นะครับ ไม่แย่นะ อีกอย่างหนึ่ง Overlord ไม่เยอะด้วย อ่ะ ต่อไปครับผม วออ่า Warfare Matrix นะครับ ได้ Critical Damage เพิ่ม ยี่สิบ เปอร์นะ Critical Rate เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ พี วี อี หรือคือใช้กับ monster ครับผม Defense บวก สิบสอง นะ อันเนี้ยเป็น buff ที่ดีมากนะ เป็น skill ติดตัวที่ดีมาก เพราะว่าเราได้ crit rate สิบสอง เปอร์แถมยังได้ crit damage ยี่สิบ เปอร์แบบฟรีๆ ยืนเมืองนะครับ มันเลยทำให้ Force Gun เนี่ยค่อนข้างจะทำ raid ง่ายนะ ถ้าคุณดูตรงนี้ อ่ะ ทีนี้นะครับ เรามาดูอัปเกรดกันก่อน อัปเกรดเนี่ยเอ่อไปตันที่ Overlord Level สามสิบ เหมือนกันครับ Critical Damage บวก สามเปอร์เซ็นต์นะ พี วี อี หรือก็คือใช้กับ monster นะ Defense เพิ่มอีก สาม ครับผม Critical Damage บวกอีก แปด เปอร์นะ แล้วก็ปฏิเสธเจาะอ่าเจาะเกราะครับผม เพิ่มอีก สิบห้า อ่ะ ดีมากนะครับ บอกเลยว่าดีมาก Critical Damage เนี่ย ถ้าใช้กับมอนเนี่ย รวมเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วเจาะเกราะอีก สิบห้า นะครับผม ถือว่าสูงนะ สูงมากนะครับ Overlord แค่ สามสิบ เท่านั้นเองนะ Force Gun ใน patch นี้น่าจะโหดจัดๆเลยนะ ดูจาก status ตรงนี้นะฮะ อ่ะ ต่อไปครับผม Sniper Plan นะครับ Attack Rate บวก สี่ร้อย ครับผม Critical Damage บวก สิบ เปอร์ Accuracy บวก หกร้อย นะฮะ อ่ะ ส่วนใหญ่ ถ้าดูถ้าดูทั้งหมดเนี่ย เราจะเราจะได้ค่าแม่นหมดเลยนะ Force Gun เนี่ยคือเราจะได้ค่าแม่นมาตลอดนะ เพราะนั้นเนี่ย Force Gun เนี่ยค่อนข้างยืนหนึ่งเรื่องการยิงแม่นมากๆนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดู อัปเกรดครับผม ไปตามที่ Overlord Level เก้าสิบ อ่ะ อันนี้ค่อนข้างสูงนะครับ Attack Rate เนี่ยบวก สี่สิบ ครับผม ปฏิเสธค่าหลบครับผม อ่า บวก เก้าสิบ ครับ แล้วก็ Critical Damage ครับ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ใช้กับ monster นะ ได้ Critical Damage เพิ่มด้วยนะครับ อ่า แต่ Overlord Level สูงอยู่นะ เพราะว่าอันนี้คือ เก้าสิบ เลยนะครับ ก็โอเคนะ อ่า โอเคอยู่นะครับ เพราะว่า Crit Damage สี่ เองก็ได้มาฟรีๆ มันก็โอเคนะ อ่ะ อันสุดท้ายครับผม Force Gun Mastery Force Gun Mastery เนี่ยได้เลือด เก้าสิบ ครับผม แล้วก็ พี วี อ่า พี วี พี ครับผม หรือก็คือใช้กับผู้เล่นนะ Resist Magi Amp เนี่ยเพิ่ม เก้าเปอร์นะครับ แล้วก็กันแอมดาบครับ บวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ ทีนี้ครับผมเราไปดู Transitive Upgrade ครับ ไปตามที่ Overlord Level ร้อยเหมือนเดิมนะฮะ เอช พี ครับผม บวก หนึ่งร้อยสามสิบ นะ แล้วก็ พี วี พี ครับผมหรือใช้กับผู้เล่นนะ อ่า ค่ากัน Magi Amp เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสอง เปอร์ครับ แล้วก็ค่ากันดาบนะฮะ ค่ากัน Sword Amp นะครับเพิ่มขึ้น ห้า เปอร์ แล้วก็ พี วี อี ครับผม หรือคือใช้กับ monster นะ Defense บวก ห้าสิบ ครับผม Damage Reduction บวก สิบแปด ครับ แล้วก็ปฏิเสธเจาะเกราะบวก สิบ ครับ Critical Damage บวกอีก สี่ เปอร์ Penetration หรือก็คือค่าเจาะเกราะบวกอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราดูแค่เนี้ย อ่ะ เราเราเอาแค่เนี้ย Force Gun เนี่ยถือว่า เป็นตัวที่ base พื้นฐานถ้าเรามี Overlord นะ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทั้งเจาะเกราะทั้งคีดาอะไรคือมาเพียบเลยนะ คือ buff ให้แรงขึ้นอีก แล้วบวกกับว่ามี skill ป้องกันตัวเพิ่มนะครับ patch นี้เล่นง่ายกว่าเดิมแน่นอน ฟันธงได้นะฮะ เล่นง่ายกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็ อ่า patch ก่อนเนี่ย patch ก่อนเนี่ย ถ้าเราพูดถึงสายเวทที่ทำของได้ถูกที่สุดแล้วอะก็ยกให้ Force Gun นะ ก็ยังถูกกว่า Archer นะครับ อ่า Archer จะใช้ของเยอะหน่อยกว่าจะลงดันได้เท่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าเนื่องด้วยจาก damage ของมันอะนะฮะ เราก็จะยกให้ Force Gun นะ patch นี้ก็แอดว่าตัวสายเวทที่ทำของถูกที่สุด ก็ยังยกให้ Force Gun อยู่ดีนะอ่า Force Gun นี้น่าจะทำของถูกที่สุดแล้วในบรรดาสายเวท ถ้าใครอยากถ้าใครอยากจะเล่นเวทนะครับ แล้วแบบงบไม่เยอะ อ่าลองดู Force Gun กันหน่อยนะฮะ อ่าต่อไป special ครับผม อ่า special ของ Force Gun ฮะ มันจะมี Astra Weapon ครับผม ก็คือ Astra Gun อ่า Astra Gun เนี่ยมันจะขึ้นอยู่เลเวลของมันเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอาวุธข้างนี้นะครับ ยิ่งถ้าเราใส่ G สูงเท่าไหร่เนี่ยเลเวลของมันจะเพิ่มครับผม อ่าแอดใส่ G สิบสอง อยู่แสดงว่า Astra Weapon เนี่ย Astra Gun เนี่ยจะกลายเป็นเลเวลสิบสอง เห็นไหมครับ อ่าถ้าเราใส่ G สิบเอ็ด ก็จะลดลงเรื่อยๆนะ อันนี้คือถ้าใครอยากจะได้ status สูงสุดนะครับ ก็ใส่ G สูงสุดเท่าที่มีไปนะฮะ Magic Attack บวกหนึ่งร้อยครับผม Accuracy บวกอีกเจ็ดร้อยสิบ เห็นไหมว่าทุกค่าครับ ได้ค่าแม่นหมดนะ แล้วอันนี้ได้ Magic Attack ด้วยนะ ถือว่าทำให้โจมตีได้แรงขึ้นอีกนะครับ cooldown ไม่ต้องไปสนใจมันนะ เพราะว่าแต่ก่อนไอ้พวกอา Assault Weapon อ่ะมันจะมันจะเป็น skill เปิดใช้ครับ แต่ว่าตอนนี้มันเป็น skill อัตโนมัติไปแล้วนะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะ อ่ะ ต่อไปครับผม Battle Mode ครับ Battle Mode เนี่ย Battle Mode หนึ่งครับ อ่า ได้ Critical Damage แปดเปอร์ด้วยนะ แล้วก็ Accuracy บวกเก้าร้อยสิบ นะครับ เอ่อ พูดตรงๆนะ มัน มันยิงแม่นโคตรนะฮะ Force Gun เนี่ย อีกอย่างหนึ่ง Battle Mode หนึ่งเอาไว้ใช้ ส่วนใหญ่แล้วเอาไว้ใช้ลง war กันนะที่เห็นนะครับ อ่ะ เพราะนั้นคือข้ามไปเลยแล้วกันนะ Battle Mode สองครับผม Heavy Ranger เนี่ย อ่า Critical Damage ได้อีกสิบเปอร์ครับผม แล้วก็ Accu อีก หนึ่งพันแปดสิบ ถือว่าเยอะมากนะ อ่า skill นี้เนี่ย ไอ้ Battle Mode อันนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นปืนกลนะครับผม แล้วมันยิง มันดูเหมือนจะยิงรัวนะ แต่แอดมองว่า Bat สามมันโหดกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ ulti ของมันครับผม อันนี้เนี่ย อ่า เอา อ่า เอาจริงแล้วเนี่ย Force Gun แอดไม่ค่อยเห็นใช้ Bat สองกันสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วน อ่า ส่วนใหญ่แล้วคือถ้าเปิด Bat สองจริงๆ ulti ก็ไม่ค่อยกดด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะปล่อยให้มันยิงยาวๆไปเนาะ เพราะว่าพอเรายิงไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะเหมือนกับมีช่วงโหลดกระสุน แล้วก็รอยิงใหม่นะครับ อ่า มันเลยทำให้แบบดู damage จะไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไฮไลท์จริงเลยครับ Battle Mode สาม นะครับ Hitman นะ Hitman เนี่ยเราดูจากตรงนี้ เอ้ย มันก็บวกงั้นๆเนี่ยพี่นะ Critical Damage บวกสิบสามเปอร์นะครับ Accuracy บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ว่า Movement Speed ครับผมบวกอีก สี่ร้อยห้าสิบ นะ Movement Speed ก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ อ่ะ พอเราแปลงปุ๊บ เราก็จะเดินไวขึ้นนะ เห็นไหมปึ๊บ มาก็จะเดินไวขึ้นอย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่คือ Battle Mode สามครับผม ซึ่งข้อดีของมันคือมันเป็นตัว damage ที่เล่นง่ายนะครับ นี่คือ Force Gun เนาะ มันเป็นตัว damage ที่เล่นง่าย คือถ้าเป็น Wizard อะเวลาเราหา position ในการยืนเราอาจจะต้อง blink ถูกไหม เราอาจจะต้อง blink ต้อง fade ต้อง dash นะครับ แต่ว่าพอเป็น เอฟ จี อ่ะ ถ้าคุณอยู่ใน Bat สามก็คือคุณวิ่งเอาอ่ะ เออ มันง่ายนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เอฟ จี เป็นตัวที่ อ่า แทบไม่ต้องพึ่งความเร็วของมอเตอร์ไซค์เลยครับ เพราะว่าแปลง Bat สามก็วิ่งเอาได้แล้ว แล้วก็ยิ่งอยู่ใน dungeon นะฮะ คือส่วนใหญ่เราอยู่ใน Battle Mode อยู่แล้ว เพราะนั้นคือยังไงเราก็อยู่ใน Bat สามนะครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากของมันนะ มันเล่นง่ายฮะ คอนเซปต์ของมันคือเล่นง่ายมาก อ่ะ ต่อไปครับผม อ่า เอฟ จี ครับผม อันนี้นะครับ แอดฟาทันเนี่ยไม่เคยลองเหมือนกัน แต่ว่าจันเบสบอกว่า เอฟ จี เนี่ยฟาทันสามแรงนะครับ เพราะนั้นเราเชื่อคนที่เล่น เอฟ จี มายาวๆนะครับ เพราะนั้นอ่าทำฟาทันถามทำฟาทันสามไว้ด้วยนะครับ อ่าฟาทันสามแรงนะ แล้วก็ Hitman Attack A แล้วก็ Hitman Attack B เนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นจะไม่พูดถึงนะฮะ เราจะไปพูดถึง Synergy ครับผม Synergy ของ Battle Mode สาม ครับ สิ่งที่อยากจะให้โฟกัสหน่อยก็คือ อ่า strategy ที่สองครับ device อันนี้นะมันบอกว่า ลดเลือดตัวเองครับผม สามร้อย นะ Magic Attack บวก สามสิบห้า ครับผม แล้วก็ Defense ของตัวเองเนี่ยลดไป แปดสิบ ครับ Critical Damage ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Max Critical Rate ครับผม ได้ หก เปอร์ กับ Crit Rate ได้ หก เปอร์ นะ สูงนะ สูงนะ สูง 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 สูงรอง สูงรองจากชิลเลยนะครับ เพราะว่าชิลอ่ะเป็น เจ็ด สูงสุดก็คือ เอฟ บี นะครับ ที่เป็น สิบห้า เปอร์ เนาะ อันนี้คืออันดับสามเลยของ Max Rate ที่ได้สูงมากนะฮะ อ่ะ พอเราวนสูตรนี้จบใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เอฟ จี เนี่ยน่าจะมาต่อที่ อ่า Force Bullet นะครับ อันนี้เดี๋ยว ไว้ให้อาจารย์เบมอธิบายทีนะ แต่ถ้าเป็นแอดแอดใช้ Force Bullet นะครับ เราจะลดเลือดตัวเองเนี่ย สามร้อย นะครับ mana ลง สามร้อย Magic Attack ของเราได้ ยี่สิบ ครับผม Magic Amp ได้ แปด เปอร์ นะ สูตรนี้อ่าแอดว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่าจากที่อ่านมาเราได้ Critical Damage เยอะมากครับ เราอาจจะต้องมาเพิ่ม amp ตรงนี้แทน นะ แต่ถ้าว่าลงดันปาร์ตี้เนี่ย อยากให้มอง set target ไว้ด้วยครับ เราจะลดเลือดตัวเองนี่ห้าร้อยนะ แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ป้องกันหายไป แปดสิบ นะครับ แล้วก็ค่าปฏิเสธ Critical Damage หายไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เป็น debuff ติดหัวบอส ติดหัวมอน แล้วก็ติดหัวศัตรูที่เราฟาท่านใส่เลยนะครับ อ่าอันเนี้ย ค่อนข้างดีนะ ทำทำให้เพื่อนตีแรงด้วยนะครับ อ่า ก็แนะนำไว้ สาม อันนี้ละกัน ส่วนสูตรอันสุดท้ายครับผม Internal เนี่ย เราได้ crit damage มา ยี่สิบ เปอร์ครับ แอดว่าไปใช้ amp ดีกว่านะ ไอ้นี่คือส่วนตัว นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะสรุปของ เอฟ จี เนี่ย เอฟ จี นี้น่าจะสั้นมากเลยเพราะ skill มันน้อยนะฮะ อ่า เอฟ จี เนี่ย โดยรวมแล้วคือเก่งขึ้นแน่นอนครับผม มีทั้งความถึกที่เพิ่มขึ้นนะ มีทั้ง damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ จาก Overlord แล้วก็จาก skill เองก็ตาม อ่านะ แนะนำว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ ใครอยากเล่นสายเวทตัว damage นะ เอฟ จี เป็นตัวที่เล่นง่ายมากนะครับ ลองเล่นกันดูได้นะ skill ก็น้อยนะครับ ไม่ได้เข้าใจยากอะไรนะครับผม อ่า ใครเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์ลงมาแล้วกัน เดี๋ยว อ่ารอคลิป สัมภาษณ์จารย์เบสได้เลยนะครับสำหรับ patch ใหม่ของ เอฟ จี แล้วก็ อาชีพอื่นก็จะตามมาเหมือนกันนะครับ คลิปสัมภาษณ์ อ่าคนที่เล่นตัวนั้นเป็น main หลักเนาะโอเคครับนะวันนี้ มีเท่านี้เลยครับผมบ๊ายบายครับทุกคน